สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Ambulatory News จะมาเจาะลึกวิธีการป้องกันการเกิดแผลกดทับค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าแผลกดทับเกิดจากการบาดเจ็บบริเวณผิวหนัง หรือเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง จากแรงกดทับเป็นระยะเวลานาน การลากถูไถทำให้เกิดแผล ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยติดเตียงค่ะ แต่เราจะมีวิธีการป้องกันการเกิดแผลกดทับได้อย่างไรนั้น วันนี้นะคะเราจะมาถามเคล็ดลับของญาติผู้ดูแลผู้ป่วยค่ะ คุณอิงฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ เคล็ดลับในการป้องกันการเกิดแผลกดทับนะคะ มีเคล็ดลับง่ายๆดังนี้ค่ะ เราใช้วิธีการยกจัดดึงดูค่ะ
ยกตัวผู้ป่วยแทนการลากดึง พลิกตะแคงตัวผู้ป่วยทุกสองชั่วโมง จัด จัดท่านอนให้ผู้ป่วยโดยใช้หมอนหรือผ้าเพื่อกระจายและลดแรงกดที่ผิวหนัง ดึง ดึงผ้าปูเตียงให้ตึง และจัดเสื้อผู้ป่วยไม่ให้มีรอยยับอยู่เสมอ ดู หนึ่ง ดูสภาพผิวหนัง รอยแดง รอยถลอก และแผล สอง ดูแลทำความสะอาดผิวหนังทุกครั้งหลังขับถ่าย สาม ดูแลผู้ป่วยให้ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน
การป้องกันการเกิดแผลกดทับไม่ใช่เรื่องยาก
หากเราร่วมมือกัน
หากเราร่วมมือกัน ยก จัด ดึง ดู เฮ้